สวัสดีคุณจะต้องส่งวิดีโอวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิชาคอมพิวเตอร์ในบท เรียนที่เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ด้วยเทคโนโลยี Metaverse นะครับ ซึ่งคุณครูได้ใช้เว็บไซต์ตัวหนึ่งนะครับ จัดเป็นสื่อการเรียนรู้นะครับ เว็บไซต์ชื่อว่า spatian.io นะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ อยากให้พวกเรานะครับ ได้ดูตัวอย่างที่คุณครูรีวิวให้ดูก่อนเนาะตั้งใจดูนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะได้เข้าไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ คุณครูจะแนะนำวิธีการเข้าสู่บทเรียนเนาะซึ่งคุณครูได้พัฒนาขึ้นมาเป็นบทเรียนในหน่วยของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับเด็กๆดูนะครับณตรงนี้นะครับคือห้องโถงกลางนะครับ ที่ทุกคนจะมารวมตัวกันเพื่อรอเรียนเนาะตัวคุณครูมายืนรออยู่แล้วนะครับนี่ตัวคุณครูเนาะเมื่อเพื่อนนักเรียนทุกคนเข้ามาเรียนนะครับ คุณครูก็จะพาพวกเราเนี่ยเข้าไปในส่วนต่างๆ ได้ แต่ทีนี้ตอนนี้คุณครูเป็นคนแนะนำเราอาจจะเห็นคุณครูยืนนิ่งๆนะครับ ดังนั้นนะครับคุณครูจะพาเพื่อนที่เป็นตัวแทนนักเรียนเนี่ยเดินชมเนาะอันดับแรกเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่าห้องเรียนเนี่ยคือห้องเรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับ บทเรียนออนไลน์ วิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนาะก็พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนที่เราน่าสนใจที่สุดเลยในตัวนึงที่อยากให้พวกเราได้รู้จักนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าอะไรเด็กๆรู้ไหมCD นะครับ ซึ่งตัว CD เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูมีการแนะนำคร่าวๆว่า CD ตัวนี้ทำอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกดูเล่นเป็นวิดีโอได้นะครับ ทีนี้วิดีโอเล่นขึ้นมานะครับ นี่เป็นวิดีโอนะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้รับฟังข้อมูลอธิบายว่านี่คือการทำงานของ CD นะครับสมมติว่าเราเรียนจบในบทเรียนนี้แล้วในเรื่องนี้แล้ว เราไปยังห้องอื่นๆนะครับ ซึ่งยังมีอีกหลายห้อง มีกิจกรรม relax ด้วยเป็น blended learning นะครับ เด็กๆก็สามารถที่จะมาเล่น ไปพร้อมๆกับพี่ที่เป็นผู้สอนได้นะครับก็จะมาทำ BBL กันนะครับเด็กๆครับเดี๋ยวเรามาทำ BBL พร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เตรียมตัวดูนะ เพลงนี้ก็คุณครูก็ได้สอนพวกเราอยู่บ่อยๆเนาะเตรียมตัวพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะ แล้วก็ ใช้ประมาณนี้นะครับเตรียมตัวนะครับ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือประมาณนี้เลยเนาะเร ก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ เรื่องราวที่อยู่ในห้องนี้ได้ต่อนะทีนี้มีอะไรบ้าง นี่ยังมีอีกหลายเรื่องเลย อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีมากมายเลยไอ้ตัวนี้เด็กๆรู้ไหมว่ามันคืออะไร ปรินเตอร์นะครับ เราก็มาเรียนรู้ด้วยตัวเราเองเนาะปรินเตอร์ที่เด็กๆเห็นอยู่นะครับ เป็นปรินเตอร์แบบ all in one ด้วยนะครับ สมมติเราเรียนจบแล้วนะครับ ไปดูห้องอื่นต่อ ยังมีอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งเด็กๆก็สามารถที่จะควบคุมโดยการใช้คีย์บอร์ดก็ได้ ใช้เมาส์ก็ได้นะครับ เห็นไหม เราเดินได้ด้วยตัวเอง นะครับ นี่มีคนแทรกขึ้นมา ช่วงหนึ่งครูไก่ป๊อปมาปล่อยให้เด็กๆเนี่ยเข้ามาช่วยสร้างห้องด้วยนะครับ นี่เป็น นี่ก็เข้ามานะครับ นี่ก็คือบทเรียนอันนี้ก็เรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ แนะนำนะครับ ก็ไปชมกันได้นะเห็นหน้าครูไก่ป๊อปก็ยืนรออยู่นะครับ นี่ก็มีการสร้างห้องเรียนมากมายเลยนะครับ อุปกรณ์ที่รอพวกเราอยู่ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะครับทีนี้ก็มีเรื่องราวอื่นๆมาปนไปนิดหน่อยเพื่อให้เป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะ สมมติว่าเด็กๆเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้จนจบแล้วนะครับ เราก็จะไปทำแบบทดสอบกัน ซึ่งแบบทดสอบนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็เป็นการ ทบทวนความรู้หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับ เด็กๆครับ สุดท้ายครูจะพาไปดูอีกหนึ่งห้องนะครับ ตั้งใจดูนะ ที่เดินรู้สึกมันจะแคบไปเลยนะครับ เมื่อมีคนมามากมายในห้องนี้นะครับ การเรียนรู้มันก็จะอาจจะมีบรรยากาศที่คับคั่งมากขึ้นนะอันนี้เป็นกล้องดิจิตอลนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โถงนะครับ ก็มีเด็กๆนะครับ มารวมตัวกันจากเครื่องที่สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้กันได้นะก็เป็นระบบการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเด็กๆได้เข้าไปห้องเรียนอะไรกันบ้าง ในแต่ละคนแต่ละเครื่องนั้นสามารถเข้าไป reaction ได้มีนักเรียนเข้ามากันบ้างแล้วนะครับ ก็ไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวเตรียมตัวตอบคุณครูด้วยนะครับ อันนี้ก็มาเข้าเป็นกลุ่มเลยนะครับ ไปห้องอุปกรณ์อะไรบ้างเห็นอุปกรณ์อะไรบ้างครับ เห็นแผ่นซีดีได้ไปดูเนื้อหาเพิ่มเติมคลิกเข้าไปดูเป็นวิดีโอนะครับ ก็จะได้มีการอธิบายได้นะครับอันนี้ก็คลิกวิดีโอแล้วนะครับ ได้ยินเสียงวิดีโออธิบายอยู่นะก็ลองฟังให้ดีนะหนูสามารถที่จะจับใจความเนื้อหา หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเวลาไปเข้าสู่ระบบการสอบหนูจะได้สอบด้วยตัวเองได้นะครับ เพราะว่าความรู้ตรงนี้ก็อยู่ในแค่การศึกษาจากบทเรียนออนไลน์ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ไปดูอุปกรณ์อะไรบ้างแล้ว อันนี้ตัวนี้รู้จักไหม ถ้าอยากรู้หนูลองคลิกเข้าไปดูนะ มันจะมีการแนะนำเป็นวิดีโอเนาะคลิกไปที่เครื่องหมายบวกแล้วจะสามารถที่จะเล่นเป็นวิดีโอได้นะครับ นี่ที่เข้ามาแล้วนะลองคลิกเข้าไปดูนะวิดีโอเล่นจะอธิบายได้นะครับ ก็เป็นรูปแบบการเรียนรู้นะหนูไปเจออุปกรณ์อะไรมาบ้างแล้วเจออุปกรณ์อะไรมาบ้างแล้ว เจออะไรมาบ้างแล้ว รู้จักไหมเนี่ยอุปกรณ์ที่ชิ้นเนี่ยคืออะไร อยากรู้คลิกวิดีโอดูนะ เด็กที่เด็กๆคิดว่ามันดีเนี่ยมันดียังไงหนูค้นพบอะไรได้
ค้นพบว่าได้ความรู้
และที่สำคัญเด็กๆเห็นไหมว่าเด็กๆถ้าคุณครูไม่อยู่ในห้องถ้าเด็กๆเข้าเว็บไซต์นี่เองเด็กๆสามารถที่จะเรียนรู้ด้วย อะไรครับ ด้วยตัวเองได้และที่สำคัญรู้ไหมครับว่าเว็บไซต์เนี่ยมันมีการทำงานที่24 ชั่วโมงเลยนะ นอกเหนือจากที่เราจะมาเรียนรู้กับครูหนูจะไม่เรียนรู้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเราอยากจะมาเจอกันเราอาจจะนัดหมายเวลาพร้อมๆกันก็ได้เนาะนะครับเมื่อกี้นี่เด็กๆจะสังเกตว่าใครที่เข้าได้จะมีนักเรียนตัวแทนเข้าไปเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมเราก็จะเจอกัน ห้องเรียนออนไลน์ลักษณะนี้เหมือนห้องพูดคุยกันสามารถที่จะไป tag team กันได้ด้วยนะไปคุยกันด้วยกันเหมือนว่าเรานัด วันหนึ่งเรารู้สึกเหงาเนาะเราอยู่ที่บ้านช่วงเรียนออนไลน์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโควิดเนี่ยช่วงเหตุการณ์โควิดเนี่ยเราสามารถที่จะมานัดเจอกันในห้องเรียนของครูก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวไปเจอห้องเรียนของคุณครูไก่ป๊อปกันแล้วหนูก็ไปนั่งเรียนหรืออาจจะไปนั่งคุยกันเองได้เลยเพราะมันกลายเป็นห้อง เหมือนห้องห้องหนึ่งอ่ะที่ทุกคนจะมาใช้ร่วมกันติดต่อกันได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะลองหาเวลาว่างนะสำหรับลิงก์นี้คุณครูยินดีเผยแพร่และเด็กๆทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้เมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวคุณครูจะนำลิงก์นี้ไปติดไว้ที่ห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ตอนนี้นะครับนักเรียนหลายๆคนนะครับได้เข้ามารวมตัวกันนะที่ได้เข้ามาบริเวณห้องโถงกลางนะซึ่ง เรานัดหมายว่าเราจะมานั่งที่ห้องโถงกลางเพื่อมาฟังคำแนะนำก่อนเนาะหลายๆคนเข้ามาแล้วนะครับทีนี้ ในห้องเรียนนี้นะคุณครูสามารถจะส่งสัญญาณโดยการใช้เป็นไมโครโฟนพูดคุยกับพวกเราได้นะครับสวัสดีครับ เสียงก็จะปรากฏขึ้นจากเครื่องของพวกเราแล้วกรณีที่เราอยู่ที่บ้านนะครับเด็กๆสามารถที่จะฟังคุณครูพูดโต้ตอบได้และเครื่องของเด็กเองมีไมโครโฟนเด็กๆก็สามารถที่จะพูดผ่านไมโครโฟนมาที่เครื่องของคนอื่นได้อีกเช่นกันนะพูดออกมาก็คือเป็นระบบการสื่อสารด้วยนะครับทีนี้ถ้าใครไม่ได้พูดขอให้ปิดไมค์นะเพื่อเป็น ความสะดวกอย่างน้อยก็คือเสียงไม่รบกวนกันนะครับทีนี้ใครมีกล้องก็เปิดกล้องเนาะถ้ามีกล้องนะแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับก็จะใช้เป็นระบบวิดีโอในการ เรียนด้วยนะครับ ทีนี้ ในแต่ละห้องนะครับจะเป็นยังไงเด็กๆก็ลองกดแล้วก็เดินมาตามคุณครูมาเดี๋ยวเราจะไปชมนิทรรศการกันนะครับเป็นนิทรรศการบทเรียนออนไลน์ก็ว่าได้นะครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะซึ่งมีตั้งแต่ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ ความเป็นมานิดหน่อยนะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป ในส่วนของ คอมพิวเตอร์ประเภทหนึ่งนะครับมีวิดีโอก็สามารถที่จะฟัง
เพิ่มเติมอุปกรณ์ เพอร์ซันอลคอมพิวเตอร์
Personal Computer
คอมพิวเตอร์แบบนี้ นิยมใช้งานตามบ้าน โรงเรียน หรือสำนักงานทั่วไป
เมื่อเด็กๆดูจบนะครับก็สามารถที่จะเรียนรู้เดินดูภายในห้องนิทรรศการนะครับซึ่งยังมีอีกหลายบทเรียนเลยนะครับก็เดินด้วยตัวเองจะใช้เมาส์ เดินหรือจะใช้คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ยังมา relax กันได้ด้วยนะครับและสุดท้ายนักเรียนอย่าลืมมาทบทวนตัวเองว่าจากที่เราเรียนแล้วเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับก็จะมีการทำแบบทดสอบด้วยเนาะใครเดินเจอแบบทดสอบแล้วไปลองทำแบบทดสอบดูนะครับทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยให้เด็กๆนะครับลองเดินชมห้องเรียนบทเรียนต่างๆด้วยตัวเองนะเดี๋ยวคุณครูจะเดินไปดูว่าใครติดขัดอะไรบ้างนะครับทดสอบแล้วนะครับมีเพื่อนเจอแบบทดสอบแล้วนะครับก็สามารถที่จะทำแบบทดสอบได้นะครับ ทีนี้เราก็ยังสามารถที่จะไป ทำกิจกรรม ที่มีอยู่ในนี้นะซึ่งมีกิจกรรมแนะนำอยู่นะครับ นี่เป็นแบบทดสอบเนาะหลังจากที่เด็กๆได้ฟังแล้วเด็กๆก็จะรู้ว่าอุปกรณ์นี้มันทำหน้าที่อะไรมันคืออะไรนะครับ นี่ก็จะมีการจัดนิทรรศการไว้หน่อยนึงก็มีการนำมาใช้นะครับ ในบทเรียนเนาะ ก็ เด็กๆครับ บริเวณห้องโถงอีกครั้งหนึ่งนะครับและนั่งลงไปครับที่มานั่งไปเลย มานั่งที่มานั่งนั่งรอเลยครับ ตอนนี้ ที่มานั่ง เด็กๆก็จะสามารถที่จะมาพักเหนื่อยหลังจากที่เรียนรู้กันมาค่อนข้างเยอะมากครับบทเรียนนี้ครูคิดว่าเด็กๆน่าจะนำไปใช้ในการสอบได้ไม่มากก็น้อยเพราะว่าเด็กๆเอง ประหยัดเวลาในการอ่านหนังสือเพราะว่าในบทเรียนออนไลน์นี้ได้มีการแนะนำไปแล้วนะครับว่าอุปกรณ์ อะไรทำหน้าที่อะไรใช่ไหมครับและเด็กๆพร้อมเมื่อไหร่ก็เข้าไปทบทวนตัวเองได้นะก็หวังว่า สื่อนวัตกรรมชิ้นนี้ของครูจะเป็นประโยชน์เพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรีแล้วก็โรงเรียนที่ได้รับทราบกันต่อไปนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากที่นำนวัตกรรมชิ้นนี้ไปใช้นะครับก็มีนักเรียนหลายคนนะครับ มีความเข้าใจในบทเรียนเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มากขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับเด็กๆสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับรวมถึงการที่คุณครูและนักเรียนเองร่วมกันนัดหมายว่าเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันเพราะว่าห้องเรียนนี้ เป็นทั้งห้องเรียนด้วยแล้วก็เป็นห้องสนทนาด้วยนะครับ ดังนั้น ในยุคของโควิดแบบนี้ เราสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ได้สบายเลยครับ ก็ สำหรับนวัตกรรมชิ้นนี้ ผมก็ขอฝากให้ผู้ที่สนใจนะครับ ได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ